บอย
อะไรอีกวะเพิ่งจบสงกรานต์มาทั้งทีให้กูนอนอยู่บ้านหน่อยไม่ได้เหรอ
ใจเย็นดิ กูแค่จะชวนไปดูหนัง
เรื่องอะไรวะ
อเวนเจอร์ไงกำลังดัง
เอาเดี๋ยวดิแต่ว่า
อะไรอะ
มึงเลี้ยงนะ โอเคโอเคเดี๋ยวกูออกเอง
One hour later.
ซื้อตั๋วหนังสองใบครับ
สองใบอะไรล่ะ
เฮ้ย มากันเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอเคงั้นจัดมาห้าที่เลยครับผม ซื้อป๊อปคอร์นรสหวานเลยครับ
ไม่เอากูจะกินชีส
สุดจอรสอะไรครับ
กูจะกินเค็ม
กูจะกินแบบจืด
คุยอะไรอ่ะกูจะแดกหวาน
พ่อไอ้เหี้ยเรื่องแม่ไม่ต้องแดก
เฮ้ยกูไม่กินไม่ได้ขาดมันไปเหมือนกูจะตาย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่ต้องช่วยกูนะกูอยากแดกชิบหายแล้วเนี่ย
กูมีวิธีหนึ่งนะ
อะไรวะ เออวิธีมึงไม่สุดยอดเลยว่ะแถมได้แดกฟรีด้วย
เฮ้ยหนังมาแล้วหนังมาแล้ว
เจ้า นี่แกรู้อะไรไหมแกน่าจะเรียนที่หำของฉันนะ
นี่แกทำอะไรลงไป
ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันได้ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งครึ่งจักรวาลเป็นเกย์ แล้วเจอกัน ท่อ
ไม่นะ ไม่ เอ๋
เราได้สูญเสียทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนไปหลายคน แต่คนที่น่าจะสูญเสียมากที่สุดก็คือบอย เขาได้สูญเสียทั้งน้องชายของเขาโลกิ หรือแม้กระทั่งตูดของเขาที่สูญเสียให้กับเสือดำ
นี่มึงเผากูชัดเลยนะไอ้กัปตัน
ล้อเล่นนาวันนี้ที่ผมได้นัดรวมทุกคน ก็เป็นเพราะเราจะมาคุยเรื่องแผนที่เราจะไป ล้างแค้นธานอส โดยวันนี้ได้มีสมาชิกใหม่เข้าร่วมกลุ่มของเราก็คือกัปตันมาเวล โอเค เรามาคุยเรื่องแผนของเรากันต่อ
One hour later.
เอาละถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย
เอ้าขอโทษกูลืมขวานว่ะ
A few moments later.
โอเคโอเคพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย
เฮ้ คิดถึงไอ้บอมเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้ว่ามันไปตายหาที่ไหนแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้บ้าเป็นคนฉลาด
สิริโทรหากัปตันสิ
เงินในมือถือของท่านใกล้หมดแล้วกรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
เงินก็ใกล้จะหมดเหลือบาทหนึ่ง แม่งโทรหากัปตันให้เติมตังค์ให้แล้วกัน
โอเคค่ะกำลังโทรหากัปตัน
ใครโทรมาวะ เฮ้ย ฮัลโหล ตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
เติมตังค์ให้กูด้วยนะบาย
ฮะ
ฉลาดจริงๆเลยกูแค่นี้ก็รอให้แม่งเติมตังค์ให้แล้วก็ค่อยบอกว่าเราอยู่บนดาวนี้
แค่นี้มึงจะบอกว่ามึงอยู่ที่ไหน มึงเสียกโทรบอกให้กูเติมตังค์ให้นะ แล้วอย่างให้กูมาเติมตังค์บนอวกาศเลยนะ ไอ้เหี้ย ธานอส ในที่สุดฉันก็เจอแก คราวนี้ฉันไม่แพ้แน่ เพราะฉันมีกัปตันมาเวลจัดการมันเลย เอาโลกกูไปแดกเหี้ย
ก็แค่โลขยะ
ไม่นะ
ใครวะ อ๋อ ก็แค่เศษเหล็ก
แกว่าใครเป็นเศษเหล็ก
ฮึกระจอก
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอ๋อ
อือหือตัวแม่งโคตรเหม็น
คันอะไรเนี่ย ขยุบขยิบ
โอ๊ย
ตายห่ากันได้หมดซะ
ช้าก่อน
เฮ้ยทำไมเพิ่งมาวะ
ก็ดีกว่าไม่มาปะวะ
มาแล้วสินะศัตรูที่แท้จริงของข้า
เปล่าเปล่าไม่ใช่กูแต่เป็น
เฮ้ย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 
อันแน่ไม่ชอบของเขียวเหรอ
อีไปตายซะ
ไม่ได้แดกกูหรอกมึงมานี่
เฮ้ย มึงอย่าไปสู้กับมันมึงสู้มันไม่ได้หรอก
บอยกูยืมขวานหน่อยดิ
เอาจริงดิ
ไหนแม่งจะไปยากอะไรวะเห็นสู้กันตั้งนาน
เฮ้ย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 อย่านะ
นิ่งๆหน่อยสิวะ
นี่แหละ
อ่า แขนกู
ถุงมือสวยดีนี่กูขอยืมหน่อยแล้วกันนะ
ไม่นะ อย่าแตะต้องมัน มันเป็นของข้า
กูขอให้เกหายไปครึ่งจักรวาล
Springer runt och creepar och motståndet vi slipar.
เฮ้ยได้ผลวะบอยเอ้า
ไม่นะบอสกูไม่อยากจะอ่าอ่า